มาถึงแล้วจ้าที่ทำงาน เดี๋ยวก็จะมี process การทำงานให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ทำงาน เดี๋ยวจะไปพาไปดูว่า เรามาดูกันว่า อู่ปนพัฒน์นี่ที่ขึ้นชื่อว่าอู่ปนพัฒน์นี่ เขาทำอะไรกัน เขามีผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้าง แต่จะรีวิวจากรถเล็กไปเป็นรถใหญ่ เดี๋ยวจะมารีวิว การทำรถอันนี้เดี๋ยวรีวิวจากรถเล็กไปก่อนเนาะ อันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ มาไม่ทันตอนเขาประกอบ เดี๋ยวดูตอน ตอนทำสีเลย ก็ไม่รู้ลูกค้าจะเอาไว้ไปทำอะไร แต่ว่า เพราะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนี่ก็กำลังทำสี นี่ก็มีลูกน้องสุดหล่อคอยทำสีอยู่นี่ วันนี้แล้วแม่คันนี้น่ะ วันนี้แล้วแม่ โอ้ ต้อง รอสีโป๊ะก่อน ก็อูก็ทำรถหลายชนิด แต่ตอนนี้ แม้แต่รถพ่วงข้างก็ยังละ อันนี้ก็ มันก็จะเป็นสภาพหน้าตาแบบนี้แหละ นี่ ลูกค้าเป็นร้านวัสดุก่อสร้างเขาให้ทำรถตัวอย่างไปคันนึงก่อนแล้วเดี๋ยว ว่าจะมีออเดอร์ สามสิบคันแต่ว่าทำตัวอย่างไปถ้าตัวนี้ผ่าน ก็น่าที่ได้ออเดอร์เขา นี่มันก็เป็นแบบนี้เนาะ เป็นเหมือนรถไถน่ะแบบอเนกประสงค์ กว้าง กว้างประมาณเมตร เมตรยี่สิบยาวสองเมตรสี่สิบเอ้ยกว้าง กว้างเมตรยี่สิบยาวสองเมตรสี่สิบสี่ ใส่ล้อ ว้าว